สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับผมDenon ครับ Deceiver ครับ AVR 1802 นะฮะนี่นะครับลองดูหนังนะครับผมเข้ากับ Blu-ray นะฮะ เข้ากับทีวีนะครับโซนี่นะครับจอภาพเป็นขาวดำเนื่องจากจอไม่ support นะครับผมเนี่ยนะฮะ นี่ครับ center ใช้ Jamo ครับผมแล้วก็คู่หน้าใช้ Harbeth ครับHL Compact นะฮะแล้วก็ surround ใช้ ACG ครับ Music 2 คู่นี้นะครับ ขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
ผู้สูงศักดิ์ ท่านมานี่ทำไม
นี่นะฮะ
ข้ามาเพื่ออภัยโทษให้ ถึงความผิดที่เจ้าทำต่อจักรวรรดิครึ่ง
นี่นะครับ เดี๋ยวดูลูกเล่นครับอันนี้ลดเสียงนะครับเพิ่มเสียงนะฮะ
ให้ท่านเหรอ
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับผมนี่นะฮะ
ให้ตายก็ไม่คุกเข่าหรอก
ก็ได้
ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะฮะ แล้วก็โหมด surround ครับ ก็เปลี่ยนโหมดได้นะครับนี่ฮะลูกเล่นเยอะมาก อันนี้สเตอร์ออกคู่หน้า Dolby Digital ครับ นี่ฮะ เสียงออกดีมากนะฮะนี่ binaural Dolby Digital เสียงดีฮะนี่นะลองดูหนังเลยนะครับผม สภาพสวยมากครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ นี่จอเข้ามอนิเตอร์นะครับ coax นะฮะดิจิตอลเข้างานใช้งานได้ปกตินะครับ มี speaker นะฮะ front surround center ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูช่องอนาล็อกนะฮะ ผมเปลี่ยนไปช่อง CD ก่อน ไปช่อง CD ครับ นี่ครับช่อง CD นะฮะ เปลี่ยนเพลงหน่อย ช่อง CD นะฮะ นี่ครับ เสียงดีเลยนะครับช่อง CD ฟังเพลงนะใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ